สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดใต้
จุด ใต้
ตอ
ตอ
ตำ
ตำเรามาตำกันอีกแล้วเทปนี้
ใช่กับคุ้กกี้ค่ะ
แล้วก็โอ๊บโอ๊บค่ะ
วันนี้เรามาตามในหัวข้อที่เรา
ไม่ถนัดอ่ะ
ไม่คุ้นเลย
ไม่คุ้นเคยไม่มีประสบการณ์
ไม่เคยเจอเจอ
แล้วก็แต่บางทีก็อยากจะมีบ้างนะ
อยากมีเหรอ อยากลองใช่ไหม
อยากลองใช่
ว่าเขาจะรู้สึกยังไง เป็นประสบการณ์แปลกใหม่
ใช่มันอาจจะ เอ้ยดีกว่าปะวะหรือว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยากมีประสบการณ์ไงเราก็เลยเชิญกูรูผู้
อ่า กูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
ในด้านนี้ โอ้โห
มาบอก
มีมีแผ่น certificate ด้วยนะ คนนี้ไม่ได้เลยนะ คนนี้แบบเก่งมากเป็นระดับปรมาจารย์เลย
จริงเหรอ อ
เพราะว่าเธอนี่
ื ม
เชี่ยวชาญกับด้านนี้มาหลายปีมาก อืมประสบการณ์ในวันนี้ก็คือประสบการณ์ของ
อืม คู่รักทอมดี้กับการปั่มปั๊มกัน
ปั๊มปั๊มกันปั๊มปั๊มกันไม่รู้เขาปั๊มปั๊มด้วยวิธีไหน จะด้วย
เออ
มือมือหรือว่า แท่งแท่งหรือว่าสั่นสั่นหรือว่ายังไงอ่า
อืม เรามาเชิญผู้รู้ของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะกับน้องแต้วค่ะ
แต้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เอนั่งเลยค่ะ
เชิญค่ะ
น้องแต้วแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะแต้วค่ะสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้าค่ะตอนนี้เป็น Pretty เอ็ม
อืม
ซี แล้วก็โมเดลด้วยค่ะ
อืม
นี่เราดู drop ไปเลยนะเขามาแบบสูงสง่าสวยใช่นะโอ้
ใช่ ใช่ เรามองหาคุ้กกี้ไม่เจอเลยเหรอ <laughs> อยู่
ออฟอยู่ไหน
อยู่นี่
ออฟอยู่ไหน ออฟอยู่ไหน รู้สึกแค่กันมากเลยอ่า
เออน้องแต้วเป็น
เป็นผู้หญิง <laughs>
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงที่ช่อบ
ที ที่ชอบทอมมา
ใช
ด้วยกั่น
ค่ะ
นานหรือยังคะ
ถามว่าชัดเจนเลยนี่สองปีกว่าแต่ว่า
อืมอืมอืม
คลุมเครือนี่ก็นานอยู่ตั้งแต่เด็ก
อ
อืม
<laughs> มีคลุมเครือด้วยเบา
ืม แปลว่าช่วงระหว่างคลุมเครือเราเคยคบกับผู้ชาย
ๆใช่คบกับผู้ชายเลยสามปี
ฮะตอนไหนตอนช่วงอายุประมาณเท่าไหร่
ตอนมต้นยันมปลายจบมปลาย
โอ้สามปีเลยเหรอ
ใช่เกือบแบบห่างจากมต้นมาปุ๊บขึ้นมปลายอ่ะเลิกตอนมหก
อ้าวแล้วแล้วตอนนั้นเราไปชอบผู้ชายได้ยังไงนะตอนนั้น
อืม
หล่อก็ก็ก็เหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปว่าหล่อ
ในโรงเรียนเดียวกันเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะไปเรียนพิเศษแล้วเจอ
โอ้ตายเจอเด็ก
อื
เพราะว่าเราเรียน
ม
ติวเตอร์ติวเตอร์
เราเรียนหญิงล้วนตั้งแต่เด็ก
อ๋
อ๋
ใช
อ
อ
่
เอาจริงๆอยู่ในสภาพเอ่อ
สภาพ
ไม่รู้เหมือนกัน
แวดล้อมคือคือหญิง
แวดล้อม
ว่า
ล้วนน่ะ
ตอนแรกที่ที่คบกับผู้ชายแล้วก็เราก็มองมองนะรุ่นพี่คนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็นหญิงล้วนมีแต่ผู้หญิงหรือเปล่าหรือว่าเป็น
อืม อืม
อืม
แฟชั่นหรือเปล่าก็เลยไม่ได้คบกับทอมเลยแล้วก็แค่คิดว่ายังไงผู้หญิงก็ต้องคบกับผู้ชายใช
คู่กับผู้ชาย อื่ ม
ก็เลยคิดว่าเป็นของคู่กัน
ใช
อืม
แต่ไป่มากลับว่าไม่ใช่
ใช่มันไม่ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ชอบโดนตัว
ฮะเขาเขาสัมผัสไม่ได้เลยใช่ไหมจับมือ
สามปีนี่คือไม่ชอบแบบโกรธเลยด่าแม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คบกันมาสามปีทำอะไรกันบ้าง
ไม่ดูหนังก็คือห้ามจับมือยูอย่ามาแบบว่ากอดอย่าหอมไม่ให้มา
โอ้
อ
ขอหอมด้วย
ตาย
ืม
โกรธเลย
โกรธเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเป็นคนที่แบบเหวี่ยงสุดแล้วผู้ชายคนนี้น่ารักมาก
อ้าว
อดทน
ใช่ดูแลดีแบบกลางวันอย่างเงี้ยเราไม่กินข้าวโรงเรียนนะต้องซื้อเอ่อข้าวหมูเกาหลีมาให้ไปซื้อ้
โอ
อืม
ที่เซนแจ้ไม่ได้ต้องซื้อจากงามวงวาน
ย
ค่ะ
เลย เหวี่ยงสุดพลังเพราะว่าแบบ
มีสารถีด้วย
เออ แบบเออกล่องมาแบบเปิดไม่เอาไปซื้อใหม่ไม่ชอบเปิด
โอ้ยเลิศเลิศ
คือผู้ชายคนนี้เขาก็ทุ่มเท
อ่า
มาเป็นระยะเวลาสามป
สามปี
ปี
ี
สุดท้ายก็
อีนี่อะไร ทำร้าย
ทำลายเขาทำไมเธอ
มันไม่ใช่อ่
แล้วก็ อ๋
ยังขำอยู่
ะ
อ
เออ
แล้วพอเลิกกันไปแล้วยังไงต่อ
เขาก็จะเป็นจะตาย
อืม
เราก็รู้สึกว่ารู้ตัวเองว่ามันไม่ใช่ละผู้ชาย
อืม
แล้วมารู้ตัวเองได้ยังไงว่าเราค้นพบว่าเราเออเราชอบนะ
จริงๆเรารู้ตั้งแต่แรกว่าเราชอบทอม
รู้สึกว่ายังไง
แล้วมีเพื่อนสนิทที่เป็นทอมตั้งแต่เด็กอะคือถามมันประจำว่าเฮ้ยมึงกูเป็นดี้ปะวะ
อ่า
อืม
กูรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้มันก็บอกโอเคดูก่อนดูก่อนมึง
อ่า
สักพักเริ่มชัด
ชัดชัดยังไง
อืมอืม
ชัดคือแบบอุ๊ยแบบเจอทอมแล้วก็โอ๊ยผีเสื้อ
แบบมัน
กรี๊ดเฮ้ย
เต็มท้องเลย
แอบ
อ้าวมันจะรู้สึกแบบหวงหวง
แอบฟิว
ใช่มันไม่เหมือนแบบว่าพอเห็นผู้ชายหล่ออืมหล่อพอเห็นทอม
อ่า
อ๋อ
สะเทือนใจ เวลาแบบมากับแฟนอย่างเงี้ยเออเออมีเบาๆแบบ
น้ำเดินน้ำเดิน
อยากได้อยากมี
เออ
อื
รู้สึกฟินเบาๆว่างั้น
เออฟินเวอร์
ม
แล้วแล้วเรามาได้คบกับทอมเมื่อไหร่
มาได้กันเอาไม่ใช่มาได้กับแฟนคนนี้
ได้กันก็คืนแรกได้เลยเหรอ
ยัง
ยังไม่ถามยังไม่
แซ่บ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 
รู้จัก
ถาม
แซ่บ
รู้จักกันก่อนรู้จักกัน
รู้จักกันก่อน
คือแบบ
ก่อน
รู้จักกันได้ยังไง
คือแบบอีนี่ซิงมาเลยนะ
โอ้
เออ
ยอุ้ยแสดงว่าเธอเสียจริงกับ
เออซิง ใช่ถูกต้อง
ตื่นเต้นกับนิ้ว
โอ้ตาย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 
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะที่โอ๊บอยากรู้
นิ้วค่ะรั่ว รั่ว
รั่ว
อ่า
วิธีการมัน
มันง่ายนิดเดียว
มันง่าย เป็นยังไงง่ายยังไงไม่มีความรู้เลยพูดเลย
เออ
คือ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 
ง่ายๆสั้นๆอ่าก่อนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเริ่มต้นเลยของการปรับปั๊มกันน่ะ
<laughs> อ่า
ทอมเขา เล้าโลม
ไม่รู้เพราะว่า
ปะ
ความรู้สึกอะอาจจะเหมือนผู้หญิงตอนแบบผู้ชายอ้า
มีซีดด้วย มีซีด
แปลว่าตอนนี้กำลังนึกภาพอยู่
ผู้หญิงอะ ผู้หญิงเออผู้หญิงตอนแบบว่า จะมีอะไรกับผู้ชายเขาต้องมีอารมณ์ตรงนั้นใช่ไหมก็เหมือนเราเหมือนกันแบบโอ๊ยหล่อโอ๊ย
อ่า อืมซบลงไป
เออ
เอาซิเอาซิ
มีอ่ารูปไล้แล้วก็
เออ
จุดไฟติดเลยใช่ไหมนะตอนนั้น
เออนิดนึง
โอ้ยแล้วแล้วเป็นยังไงนะครั้งแรกเลยก็คือมีแค่
กลัวครั้งแรกกลัวทำอะไรไม่เป็น
ทำอ่ะเขาเขาเป็นคน
นิ่ง
ให้
นิ่ง
ทำให้ใช่ไหม
เขาทำเอง
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อแสดงว่า
แล้วเขาก็แบบเป็นไงเอ้ยทำไมนิ่งล่ะอะไรเงี้ย
ฝ่ายทอม
อืม
ก็กูไม่เคยอะ
เขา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 ปรมาจารย์นะ
เออเขาเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้ว
เออก็ ชองอยู่
เสร็จไหมอ่ะ
ทอมนี่เร็วเหมือนกันนะ
เสร็จไหม
ตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าเสร็จเป็นไงถามเพื่อนเพื่อนบอกเอ้ยมันจะแบบเอ้ยเหมือนแบบจักรจีเอ๊ะเหมือนอั้นฉี่แล้วแบบเราก็แบบเอ้ยยังไงวะเราถามมาเยอะมาก
อ่า
อ่า
วันนั้นก็เลยโทรหาว่าฮัลโหลมึงรู้แล้วเป็นไง
ได้ไหม
เอ อแล้วมันยังไงอะยังไม่รู้เลยว่าวิธีการมันยังไง
ก็แบบว่าใช้นิ้วเบา
อ่าใช้นิ้วก็เข้าออกเข้าออกเบาๆอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีจุดของผู้หญิงเนาะที่ทำให้เรา
ๆใช่ อันนี้ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มีแต่เขาทำให้เราใช่ไหมถูกไหม
ใช่
อันนี้อันนี้ความรู้ใหม่นะ
แต่บางคนก็มีนะทำให้ทำด้วย
อ่ะเรากำลังถามเลยว่าเราเรา
ทำยังไงอะ
เออเออ
เราเราไม่เคยรู้ว่าเออฝ่ายฝ่ายฝ่ายดี
ก็มีทอมบางคนแต่น่าจะไม่ใช่ทอมหรอก
แล้วเราจะทำอะไรล่ะ
อืม
เขาเรียกว่าเลสใช่ไหม
กึ่งกึ่งเลสใช่ไหม
ไม่เลสเขาจะเรียกว่าไบ
อ๋อ
ใช่
ประมาณว่าได้ทั้ง
ทั้งผู้หญิงทั้ง คืออาจจะเป็นผู้หญิงพูดว่าไงเดียคือเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนทอมแค่นั้นบางคนเขาก็
อ๋อแบบแต่งตัวลุคแมนเฉยๆแต่จริงๆแล้วก็
ไม่ใช่ทอมแท้ใช่ แค่มาทางผู้หญิงไม่รู้เอ๊ะกูเลี้ยวไปทอมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนั้นก็คือมีมีด้วยวิธีการแบบเอออ่ะอ่ะแบ่งเพศกันก่อนไหม
อืม อืม คือแบ่งเพศคือเยอะแบ่งไม่หมดตอนนี้เยอะมาก
เออเยอะไปหมด มีบายมีเล
จะมีผู้หญิง
เยอะมากมีทอมคบกับทอมด้วย
สมี เดียน
อ้าวทอมทอมเกย์ทอมเกย์
น้อง เออ
อ๋อจริงเหรอเดี๋ยวนี้มีทอมทอมกับทอมด้วยเหรอ
เยอะ เยอะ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 
ใช่
เราใช้จิ้มใคร
เดี๋ยวเราค่อย อ้ายเดี๋ยวเราค่อยไปค้นหาข้อมูลกันในอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้
ไม่ก็ถามได้
ที่ที่เชิญ
อ่ะเขาชำนาญบอกแล้วว่าเขาเป็นกูรู
ที่เชิญ
บอกแล้วอยู่หญิงล้วน
ที่เชิญแขกรับเชิญมา
ค่ะ
คืออยากรู้วิธีปั๊มปั๊ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋ออยากรู้เลยเหรอเธอ
ทอมกับดี้ใช่ก็คือใช้นิ้ว
ตอนแรกก็แบบ เราโลมก่อนเบา
เขาเขาเล้าลม
อืม
ๆใช
เรา
่
มีมีเทคนิคไหมว่าเขาต้องใช้
เทคนิค
ก็ทำเหมือนผู้ชายแหละเขาว่า
เออ แล้วก็ว่านิ้วนิ้วน่าจะทำทำคล้ายๆผู้ชายแต่เขาไม่
แต่นิ้ว
ใช่
เคยโดนผู้ชายนะ
ใช่แต่ก็คือเคยถามเพื่อนมาบ้างแหละเรื่องผู้ชายแล้ว
อืมเอางี้ดีกว่านิ้วที่เขาใช้ทำอ่ะมันก็คือแทนอวัยวะเพศผู้ชายถูกไหม่
ใช ใช่
เขาใช้ยังไงหรอหนึ่งนิ้วสองนิ้วสอง
แล้ว
ก็ตอนแรกจะหนึ่งนิ้วก่อน
นี่ของโอบใช้เท่านี้เลย
ครั้งแรกอู้ดี
ใจเย็นๆ
ออก ดีดี
ดีดี
โอ้อย่าดีออกเลย
แทนโอบ พูดไปเลยค่ะพูดเลย
ดีดีดีกว่า
นี่เรียกโอบไม่ได้นะต้องเรียกโอ๊บโอ๊บโอ๊บ
เออ เออ
แร
โอ๊บ
ง
การมาก
จะบ้าเหรอ เปลี่ยนเรื่อง
โอเค อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง อ่ะเขาทำยังไงเขาทำยังไงใช้นิ้ว
เขาก็แบบเออนิ้วหนึ่งก่อนแล้วเอ้ยยูโอเคปะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกนิ้วหนึ่งก่อน
อ่า
นิ้วหนึ่งโอเคปะ
อยู่โอเคปะ
เออ
มันไม่เกี่ยว
ถ้าไม่พอก็สอ
ก็อาจจะเออไม่พอก็สองรวมไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งแรกน่าจะหนึ่
ง อ่ะสาม
จะได้ถามหรือยังมันจะไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วอะไรจะเสร็จ
งก่อน ไม่เกี่ยวแล้วแต่ขนาดของคน
แบบ
อยู่ที่ปลายนิ้ว
บางคนอย่างเราอย่างเงี้ยตอนแรกเลยก็หนึ่งนิ้วสักพักหนึ่งบ่อยๆรวมและ
ก็
สองนิ้ว
เขาจะเมื่อยเป้าอ่ะ
แล้วก็สปาร์กไว้ที่สองนิ้วไม่เคย
เฮ้ยเคยเห็นเหตุการณ์ว่าทอมนิ้วหรอ มี
อ่ามี
จริงเคยอ่านมา
ยังไง
หางจ้ะตะคริวกินจ้ะ
อันนี้ อันนี้เคยได้ยินจากเพื่อนเพื่อนเอามามึงพากูไปหาหมอหน่อยเพื่อนที่สนิทกันนะ
ล็อกอยู่ข้างในเหรอ อ๋อ
นั่งนวดกันนานเลยอย่างเงี้ย
กูนิ้วล็อก ไปหาหมอจริงจังเลยนะอืมจริงจัง
จริงเหรอ โอ้ยแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเกรงเยอะไงเหมือนอารมณ์ตะคริว
เพราะมันต้องใช้ตรงนี้ไงมันไม่ได้ใช้ตัวไปด้วยใช่ไหมอย่างเราเราใช้ตัวใช่ไหมแต่เขา
มันมันใช่อย่างนี้ไงต่อเนื่องไง
อ๋อ
จะ
อ่าเขาใช้แค่นี
อืมอืมเบา
อ๋อ้ อาการนิ้วล็อกก็คือขยับนิ้วไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหม
คล้ายๆแบบกดอะไรนะเล่นออดิชั่นหรือนิ้วล็อก
ใช่ อ่าเล่นกงเล่น
อ่า
อ๋อ
เกมหรือกดแชทมือถือเร็วๆทำอะไรเล่นหน้าคอมบ่อย
กดเร็วๆอ่ะทำเร็วว่างั้น
เออนี่เรามีคำถามแล้วก็น่าสนใจมากเราคำถามนี้ถ้าเกิดเขาทำให้เราเสร็จได้อะแล้วตัวเขาจะเสร็จยังไงล่ะ
อืม เออเคยถามเหมือนกันเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนมันมีเคยได้ยินตีฉิงไหม
อืม
ตี
เคย
อ่านั่นแหละจริงครับ
ตียังไงไม่เข้าใจ
ตรึงเตรงเต
เราไม่รู้
ก็
รง
จริงครับอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เรื่องเลยอธิบายเลย
ก็
ฉิงก็คือ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเสร็จ
อวัยวะเพศหญิง
ตีกัน
อ๋อ
เอามาฉับกับเราอย่างนี้หรอ
รู้เรื่อง
เคยดูใน หนัง
เออ
ที่เขามาถูกันใช่ไหมประมาณนั้นเขาเรียกว่าชิงฉับเหรอ
อืมอืมอย่างนั้นแหละประมาณนั้นเขาอาจจะแบบว่ามโนแจ่มไป
อ๋อ
อ๋อ เขาจะเสร็จโดยวิธีนั้นใช่ไหม
ใช่เคยถามกันยูเสร็จจะเสร็จยังไงอะเขาอืม
อืม
อืม
แล้วเขาก็มานี่ก็
เธอเสร็จเขาก็เสร็จ
โอ้ยแล้วก็มีอ่ะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทอมดี้ก็ต้องมีของเล่นเราเคยไหมเรื่องของเล่นก่อน
อ๋อ
ของเขาก็ยังไม่เคยแต่ว่าเพื่อนในแซ่บเวอร์
แซบเบอร์นี่มีเปิดแบบเป็นแคตตาล็อกเลยใช่ไหม
โอ้โหไม่ใช่อีนี่เล่นแตงร้าน
คุณพระ
นางไปเดินห้วยขวางนางบอกมึงกูไปซื้อผักแป๊บ แช่ตู้เย็นตอนคือเราแตงร้านแช่เย็นมาใช้บอกมึงไม่ผุดเข้าไปเหรอ
เออ คิดว่าแบบเพื่อนเป็นมังกินนู่นนี่นั่นไม่ใช
ไม่หน้ามันไม่เล่ยไม่มัง
พอตอนเช้ามาเอามาหั่นอุ้ยทำไมเหม็นคาวกุ้งเหม็นปลาหมึกกุ้ง
<laughs> ก็แม่แฟนมันเอาไปทำกับข้าวตอนเช้า
ว้า
ตาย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 ใช้อุปกรณ์ธรรมชาตินี่มันมีประโยชน์
ย
อืมใช่
นะแต่ว่าใช้เสร็จกรุณาทิ้งนะ
เราอาจจะแกะสลักเป็นตุ่มก็ได้ไง ดีดี
เฮ้ยเฮ้ยความรู้ใหม่
เก๋เก๋เก๋อันนี้เก๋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 
เออไม่ต้องซื้อ
อืม
ทำได้หลายรูป
อ่าแต่ว่าของเล่นเราไม่เคยใช่ไหม
ใช
อื่ ม
แสดงว่าเป็นเรื่องของเอ่อส่วนมากก็จะเป็นนิ้ว
ใช่ส่วนมากมันเป็นนิ้ว นิ้วลิ้นนิ้วลิ้น
อันนี้
เอ้ยลิ้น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 
เออเออลิ้นลิ้น
ไม่น่าพูดเลยเออ
มีลิ้นด้วย
ลิ้นลิ้นเป็นยังไงบ้าง
พูดมาให้หมดเลย
ก็ลิงก็เหมือนผู้ชายแหละมั้งเพื่อนก็บอกผู้ชายก็ทำ
เขาเขาเขามีเอ่ออย่างทอมเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนจะเข้าใจอารมณ์เรามากกว่าไง
อ๋อ
เขาถามไง
อืม
ว่าใกล้หรือยังอะไร
เออไม่เขาจะถามว่าชอบไหมเสร็จไหมเออแบบโอเคเปล่า
เร็วแบบนี้เธอชอบไหมลิ้นกระดกอย่างนี้เธอชอบไหมอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่อีนี่ทำเอง
จ้าทำเองยังไงทำงานอะไรยังไง
<laughs> มา
ทำเองยังไง
ทำเองยังไงก็ ก็ ก็
ขึ้นไปบนลิ้น
เออนั่นแหละ
อ๋ออยู่บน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 
อยู่บนอยู่บน
อยู่บนอยู่บน
โอ
อยู่
้
อ่
บน
ย
าแล้วก็ขยี้เบาๆเย
นั่นแหละใส
้
แปลว่า
ไม่ใส่ละแต่ว่าแซ่บเกินไปละ
อืมเราเราเราเข้าใจโลกมากขึ้นแล้ว
เออ
ๆอืม
คุ้กกี้
เข้าใจโลกเลยเหรอ
เนาะโตได้แล้วเนาะหนูเนาะอืม
ใช่โตได้ โอเค
วัน วันนี้ช่วยเราได้เยอะเลย
ใช่ช่วยได้เยอะมาก
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบบอลสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท นะคะ สโมอินเตอร์ ดอท ที ที นะคะ เข้าไปดูได้เลยเป็นเว็บไซต์สปอนเซอร์ของเรา
ใช่
รับรองว่าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับบอลเกี่ยวกับลีกที่เปิดใหม่ๆหรือว่าคู่ไหนอะไรยังไงแต้มต่อเป็นยังไงอ่ะก็เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับเว็บไซต์นี้ค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะ อืมสำหรับวันนี้นะคะโอ๊คคุ้กกี้แล้วก็น้องแต้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ไว้พบกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบา
ค่ะ
ย